จะได้ดกินดิปจ้า <c oughs> นี่ปลาซูออปลาซูปลาซิวก็ได้ท่านผู้ชมอุ้ยเห็นทางฝั่งไทยอันอ้ายทางฝั่งไทยเราอันไปใส่นะนะท่านผู้ชมอันนี้คือลูกปลานิลท่านผู้ชมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินดิบไม่ได้ไ จะไปดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่สองนิงซาบดอดอกไม้นะท่านผู้ชมอาท่านผู้ชมเมื่อนเอกมาพบกับนิงซาบดอดอกไม้คือเก่าแต่กลมาพบกับน้องซาคือเก่าท่านผู้ชมพบกับสองเฮ่าสินเก่าสินเคยเนาะสองวิธีชีวิตสาวเล่าสวนบทเฮาท่านผู้ชมแบบนั้ะเมื่อนเอกมาอยู่หายอยู่นะเนาะเวลาประมาณหกโมงเจ้าท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะที่พากันมาสอนกุ้งแถว พี่แหละทั <seguinte AUDIBLE> <sm> ้งหน้าค่ะพี่แหละท่านผู้ชมนี่เคียงหน้าเฮาเนาะมากับน้องสาวคือเก่าสาวดาท่านผู้ชมแต่เศร้าเลยท่านผอากาศก็สีเย็นๆนี่เนาะนี่มีแสงแดดขึ้นมาหน่อยนึงนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมมื้อนี้กจุดประสงค์ของเฮาก็คือสิมานี่แหละหากุ้งหาสอนกุ้งสอนปลาเนาะเห็นิดหลายท่านผู้ชมเ้ยก้อยกุ้งยำ โพโยติยังะนะคะเจ้าเห็ดก้อยกุ้งแซ่บคะเจ้าว่าก,ก็เลยว่าโอ้คิดว่าเออในน้องเขาก็คือสซิมีกุ้งะนะครท่านผู้ชมไปถ่ายใหเบิกบรบรยากาศาาสระสดากำลังคนสลามขึ้นท่านผู้ชม,มเป็ดไก่กระลายาเป็ดไก่ก็อยากกินข้าวกินน้ำท่านผู้ชมเอ้เนี่ท่านผู้ชมเอาเนาะแย่งในการสอนกุ้งทุกคน Ôi Áo khuyền bè bổ nó Mình ao salam lam khuyền nó bè bổ lông nạp Lê bọ xôm Xì ao nó bạn này เดี๋ยวเราจะหมดโทรศัพท์เรือกบางงานลรื่องน่าพูดหมดแล้วใช่ไหมตัดสิโทรศัพท์

ไปอะไรก่อนเบ่งน้ำกันทับุโซมเมื่อบมีนะ่อันนั้นบมี่คนไสโบมี่คนดันมือกล่องนะต้องได้อันคือเองขู่กันกล่องกับต้องได้ตั้งไห้พี่โอ้ยจะเป็นลำบากรอพี่น่องเลยอะไรวะ เด็กดีปะจ้าจิ๊บ ปาทำผู้ชมสอนบาทเดียวโซดาเห็ดแล้วความานันนี่มีตะกุ้งอุ้ยเอาอยู่แบบพ่อยนี่บ่เอาอยู่แบบพ่อยนี่นทำผู้ชมเบิ่งเอาสีวาเด้อความประมาณเบิง่งในกระปูนี่ก็ได้ กระปูยังอันนี้คือมาดำคืออยู่เบอร์เก็บกุ้งก่ับท่านผู้ชมเลยกลัวมันลายนี่แหละนี่นี่นี่เอาไปดิลุนี่นี่กุ้งอีพออีเมกุ้งไงวะชซวนิ่งกับซาดาเด้อท่านผู้ชมเลยหากินอยังกะมานจักสิว่าจังได้แหละขวดถั่วอืมกูงืดมึงไหนกลัวอู้หูยนั่นทับทุ่มกุ้งนั่นคุลุคุรูอยู่ คือบปรสายนามเลยมันคือบปใส่ใส่บ่แนวมันบ่ใสายนามก็จะทำผู้ชมสายแจักโน้ยเมื่อเหลือยู uh. ่เฮอรอครูปลาหลอดเมื่อเหลือยู่เพื่อนนี่ปลาซูปลาซูปลาซูก็ได้ท่านผู้ชมออ้ยเห็นทางฝั่งไทยอันอายทางฝั่งไทยเราอันไปใส่นะนะท่านผู้ชมยังกา ใส่เอากุ้งพลอยขนะจักรลอเอายังใส่แต่ว่าซาดิงกสดาก็เห็บวัปินไกเลยว่าสอนเอาสื่อนี่ทุกคนฮุบใส่ฮุบใส่รถนี่ใครอยากสื่อกระติดต่อมาเดาทำกระูุมเขาบอกเลยว่าอออยำกุ้งโคโยตี้นี่สิยอดสิทธิ์ยอดสิทธิ์ยอด บมมีคนจับกล่องถ่าผู้ชมเอ้ยเจสิไปจ่างผู้ใดเนาะสิจ่างพัดเด้ก็ให้ราคาบโบแพงดอกทานผู้ชมป้าโบแพงวังวสิอยากมาเปิดเพลนเนาะกับเขาอุงเฮียนถ่าผู้ชมเลยมันก็เลยบบได้มาจับกล่องให้ปกติกับเพื่อนทะเลจับให้เทวาอันถ่ายยัง,ยงนะเหนื่อยเตอะเพื่อทานผู้ชมเลย เบังไในกุ้งนะอิโปอีเมกุ้งอีโปอีเมซาลามพอมันลายเดี๋ไปนางก็มีปล่อยนางก็มีทุกคนเลยเพราะว่ามันลายเองบังบอกว่าเจ้าดอ์คัมเพลงห้องนั่งไม่ได้เจ็บทับเจ้าไอจูนสิพาอันส่วนไปหาประจักษ น hmm? mm hmm. hmm. totally ี่โทษเรื่องไหนฮะเวอร์บอเวอรเด้อเออบรรคานมันถือเขาไปเลยนี่ท่านผู้ชมทีเขามาส่งเขาเอร์ซปเลือกอีกเอ้ยได้เอยสิกินอยู่บ่คือกินหนื้อกินสาแเหรอวะสิไปนหนังเลือกเอาขี้เนื้อขี้ตองอีกท่านผู้ชมเว้ยซื้อเอสิบดีกับบ่แบบนี้บ้าแบบเป็นรวยเงือกน้ำเด็กกุ้งนาท่านผู้ชมสุดยอดนะจ๊ะเนี่ย ใส่อันหอมทุกคนใส่หอมบวัวหอมโป๊ะเึ้ยใส่กะขวะัวแปงนัวหม<า>กักพริก้บใส่ถั่วไมาบาทในทุกคน <c oughs> จังว่าพากันกินได้ดีเมื่อเขาก็เลือกอีกเจ้าหน้าก,ก็ควมทิมอีกเกลือ,อนหมอนะ <c oughs> สิเดดาดกระเจ๊อักทุกคนโอ้หนี่บ๊อกุ้งนะ เกินไปนะทุกคนเบาปันคงเคยเห็นกุ้งเอาเมื่อเลืออยู่เฮือนเสียเวลาหลุดไาว่ะหลุดไามาว่ะหลดไพมาะนอน่ะนี่บอพวกนี้ปู่บอเออดาจากมือไปเบิ่งเห็ดนางผาครับป่ะจุกหัวลาดะบ่มีเมืดอ มีมดมันก็นไปใต้ปุ๋ยปุ๋เรื่องนะอ่าวกับความฟันกูนะ่ะจะเห็ดนั่นนี่ได้หากกูขี้ขาดฟันสลายเลยคะ่ะฟันสลายกันยังวะขีขาดเห็ดมาได้ได้เด้อเกะตรเกษตรกรกรมเออเกษตรกรทุกคนเลยต้องดุแล้วก็มีทื่นมีห้อนไดจังเห็ดไดบัวแมนว่าเออจะเห็ดแล้วเออเห็ดโย่จะบัมีการคำนวณคิดไหลกำไรทื่นห้อนโย่ซิฟหายเลยจี้ นี่ทุกคนกุ้งสอนบานนึงก็พอแล้วนี่ขี้ขาดเลยบ่แม่นไลายมันยันที่บ่หมดเออหนอยกับแบงเข้าที่เลยแบห้ใครคนนี้มีพี่น้องมั้บ่คือมาว่าจังซคนเอ้ยกุ้งคิดว่ามันสิบ่มีได้นี่นะเพราะว่าสอนาเดียวเต็ดยยยยก็อีมกุ้งบ่ได้สตอ

โบ่ไทยพุชงผุนเมาบอกว่านี่จ้ะจะกินอย่างชิโกกุ้งพอยเขาจะเอาคายอันเห็ดยำแล้วนะคายอันสิบพันปวดได้กอบหนึ่งกุ้งบ่อนห่อสิบตอันนี้ซาเนงกระสดาเห็ดนี่หว่าจนว่าห่อคอชีวิตพปวดแล้อิ่มแล้วอิ่มแล้วพปวดแล้ เบ้อ <laughs> <laughs> ันเ้ยตโกนบื้งหืมกูสิเอามันแบบไหนสะพ่อดอกปีนี้กุงลายด่าเหนบอกเขาลงขายเดียวล้ยนี่เดียวจนว่าโอ้ยตัวอาการนวะนอนถากุ้งอยู่ในนอนนอนถากุ้งอยู่ในนองสอนยามใดก็ได้สุดท้ายไปกินกุ้งพอโต ก่อยกุ้งเคยเกมเขื่องยังเนาะนอนเบากะโจนเหมยเดี๋ยวเห็ดมันสิตายนะมันสิตายได้เบิ่งลูกกันเห็นปลาไหลท่านผู้ชมดีกับสาวดาสองคนทุกคนเลยมานขนาดเลยมือนี่บ่อยากวา็ยังไล่เพราะว่ามากับ สาราดำสม้ <laughs> มแมาดำมาส้มสีสอนเป็นขั้งที่สองเนอะบาทนี่ได้กุ้งพ่อนกอยแล้วสอนอีบารนี้ก็คือสีพ่ออยู่พ่อกินเท่าแหละนี่อ้าผู้ชมได้ฟิลบรรยากาศดีเลยส่วนหมูมาหากิปูกินป้าเนี่ยนะเ้ยมันเมอดในน้องอนี <laughs> ้เอาทตามม่ผู้ชมสอนก่อนเนะบาทนี้ได้จังได้ได้รูปบุได้กันสีดท้ายให้เบิรงทถามม้าผู้ชมนี่เอาอันนี้ไว้ก่อนนี่อันนี้ขู่ไว้เจ๊พี่ แล้วเขาจะไปงงมาแต่สายบาดีไปป่าแล้วก็ย่างเมาโอ้ยถือไปนะเฮ้ยขู่ถือเลยไหมไปท่านผู้ชมถือขูอไไอข่ก่อนนะถือขู่น้ำชาความกระแมนเทพถีบเลยบริสุทธิ์ไรโซนชีวิตคนท่านผู้ชมสอนเป็นเถื่อที่สองนะจ๊ะทุกคนมาลุ้นด้วยกันนะจ๊ะขึ้นมาแล้วเกือบไม่รอดเปืเ่อจะได้ซาดาเมืงง <laughs> ่อยองผมรู้สึกเมื่อยทุกคนเผมว้าผมเมื่อยตอนนี้ อันนี้คือลูกปลานิลค่ะผู้ชม,ไ,ไ,มไ,ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินดิบไม่ได้ต้องปล่อยไม่ใช่ผีปอบนะล like <uw> be <out> er right ูกปลานิลนความมันลายค่ะผู้ชมเอ้ยตัวนี้งไปใหญ่เนาะตัวนี้งไปใหญ่ลูกปลานิลนะเบิ่งค่ะผู้ชมจะทายเบิ่งกุ้งเนาะเด็ดนยกุ้งพลอยทางฝั่งไทยเพิ่นเรียกว่ากุ้งพลอยนะทางฝั่งลาวเอิ้นว่า กุ้งน้อยเหยียบน้ำสารพัดท่านผู้ชมเอ้ยเพื่อจะได้กินฮุบเราได้เหลือกี่เกื่อนเจ็บตีนเด้เหยียบน้ำ cây cả bò bệt cây ta bây giờ lái bồn bạn hông ừ. nam hắc kha bó này tì, này đi đây sẽ cũng khá ơn và nè เศร้าเศร้าเศร้าว่าเพื่อนคนเศร้่างเงอิปอยู่ี่เทาไหรยัดลงยัดลงยัดลงาแเอรอทำไมนะคือเอากมาละอ้ยล่กิงสมองสวนใดี่เบาะคอยด้วแงใหม่ได้ กินอยู่ดีัวภัยนังอาชหพอยู่อะไไปไหนกินมากโอ้โหยี่ยไหน,หนยืบเย็บเมื่อ,อื่น อย่าปลืกายเกาะสวิงเกาะแหงละเบื่อเมืโจรล้วมจ้ะันเป็นนอสิุนะเข่าตาุก้อนีกะซอนนันกุ้งเป็ดทีสําเร็จแลยเนาะเอาแหงล่างแหงที่ไปไหกับ่าบ้ชมแล้วกัสิคนสลามคนสลามอันน้องคือเก่า โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยพี่น้องเอ้ยพ่นซารามลงก่อนพี่น้องเลยโอ้แล้วพูเล่ คนสลามลงก่อนพี่น้องเลยโอ้ย่ยานคนมาหลัก เอาทาบผู S <S <PR an änd> okay, right. mm ้ชมมาหอนี่กัสิคอจบคลิปไปเพียงสำนีนะทาบผู้ชมฝากทุกคนกดไลค์กดซับสไครต์หรือว่ากดติดตามให้สองนิงสาวประดดอกไม้ให้ทับผู้ชมเมื่อบ้านเมื่อชอกะทับผู้ชมโอเคทุกคนตอนนี้เหาก็มาหอเทือนแล้วใส่หน้าเกิดปลาเออแล้วก็เอากระตองให้เด็กมามาซื่อมาชื่อมางามอลี น่าเบอร์เฮ้ยเก็บออกนะแม่เสะมาก่อนเก็บออกก่อนแล้วก็เสะใส่นี่มันลายมันสีมืดโบเสะมาเม็ดก่อนจังเก็บมันสีโบเม็ดเก็บเธอละหน่อยแล้วผู้ชมต้นนี้ฮะก็มาหอดเพื่อนแล้วเนาะเลือกกุ้งก่อนจ้า อยเหตุแบบนั้นนี่คเีทุกคนแล้วก็ใส่นีู่กได้หูบอกอม่จะยอะไรจะทุกคนจ้ามาแอ้วกันนะว่ามันใส่เทาทุกคนแกบอกทุกคนเารกผมน้อง

พอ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 เต็ดแล้วบ้านหมเต็ดแม่น้าต,นตายละ